ช่วยอธิบายที่
วันนี้มาสังเกตการณ์แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาเก็บข้อมูลด้วยเพราะว่าตอนนี้ทำวิจัยอยู่ครับดูกระบวนการเยาวชนนะครับร่วมสมัยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะก็ศึกษาพวก
ดินแดงอะ
เราจะตั้งใจเก็บข้อมูลที่แบบกลุ่มเป็นหลักครับเช่นแนวร่วมธรรมศาสตร์นะครับ เยาวชนปลดแอกนะครับเฟมินิสต์ปลดแอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอในช่วงประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาครับมันมีนะการก่อตัวขึ้นมานะฮะนะครับเป็นคล้ายๆกับว่ากลุ่มอิสระนะครับแล้วก็มีการชุมนุมแล้วก็มีการนะครับเคลื่อนไหวกันนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยคิดว่านะก็น่าสนใจนะครับที่จะมานะฮะสังเกตการณ์แล้วก็พูดคุยนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรยังไงนะฮะเข้ามากันจากที่ไหนนะครับเข้ามามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับแล้วรวมไปถึงว่านะฮะอ่านะครับไอแนวทางที่เขาใช้อยู่ตอนนี้ฮะนะครับมันจะพอคล้ายๆกับว่านะฮะนำไปสู่ไอ้แรงกระเพื่อมหรือสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมนะครับท่ามกลางสถานการณ์ที่เราก็เห็นกันอยู่ครับว่านะฮะในการเคลื่อนไหวหรือว่าการชุมนุมขนาดใหญ่นะครับที่จัดโดยกลุ่มหลักนะฮะที่ผ่านมานะครับก็นะปัจจุบันนี้ก็อยู่ในสภาวะค่อนข้างอาจจะเรียกว่านะครับก็ถดถอยเนาะแกนนำหลายคนนะครับก็ถูกตั้งข้อหาดำเนินคดีแล้วก็ยังอยู่ในนะครับเรือนจำกันนะฮะเป็นส่วนใหญ่นะที่แกนนำหลักนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้พอเลยเป็นคล้ายๆกับว่าพอในส่วนของกลุ่มใหญ่นะครับที่จัดชุมนุมมันก็คล้ายๆกับว่าอ่อนแรงลงและกลุ่มนี้กำลังแบบคล้ายๆกับว่าเหมือนกับทะยานขึ้นมาก็เราดูเหมือนกันนะครับว่าเออแล้วมันจะแบบนะครับพอจะเป็นคล้ายๆกับว่าแนวทางที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือว่าแบบว่าพอจะทำให้ทางรัฐบาลเองนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยฟังเสียงนะฮะจะมาฟังเสียงได้ไหมยังไงอะไรเงี้ยครับ
คิดว่าทางกฟนี่ทำรุนแรงกับ เอ่อน้องๆเยาวชนที่มาร่วมชุมนุมไหมครับ อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับ
คือถ้าเราก็เห็นอยู่นะฮะก็คือว่าถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกิดมาอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีกลุ่มต่างๆนะครับที่คอยเฝ้าระวังหรือว่าจับตานะครับมามาตรการในการที่จะสลายการชุมนุมนะครับของคฟนะฮะไล่มาตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหานะครับก็มีกลุ่มอย่างเช่นที่เราเรียกว่านะฮะกลุ่มจับกลุ่มจับตาสิทธิพลเมืองกลุ่มเฝ้าระวังสิทธิพลเมืองก็ทำอยู่นะครับแล้วก็ตอนหลังเราก็มีนะฮะจะตั้งไอ้สิ่งที่เรียกว่าศูนย์ข้อมูลประชาราษฎรอะไรก็ตั้งอยู่นะครับก็หลักๆแล้วก็ล่าสุดนะเมื่อตอนนั้นเราก็มีเหตุการณ์วันที่เจ็ดสิงหาแล้วก็มีกลุ่มที่เป็นภาคีเครือข่ายนักกฎหมายเพื่อสิทธิมนุษยชนที่ไปยื่นกฎหมายนะฮะข้อร้องเรียนต่อกรรมการสิทธิ์ก็ทำอยู่รวมความก็คือพบว่านะฮะ มาตรการนะครับที่ทางคฟใช้อะฮะข้อที่หนึ่งก็คือว่ามันไม่ได้เป็นลำดับขั้นตอนก็คือจากเบาไปหาหนักนะครับมันมีก็ถ้าเช่นถ้าเกิดว่าตามหลักสากลนะฮะจากเบาไปหาหนักมันก็ต้องประกาศก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยการฉีดน้ำนะครับพอฉีดน้ำแล้วก็ตามด้วยใช้การแก๊สน้ำตานะฮะซึ่งแก๊สน้ำตาก็ต้องเป็นคล้ายๆกับว่า ส่วนผสมนะครับที่ไม่เป็นอันตรายนะครับและหลังจากนั้นก็เป็นกระสุนยางแล้วก่อนจะเป็นกระสุนยางก่อนเป็นการน้ำตาก็ต้องเป็นการใช้กระบองด้วยซ้ำไปตามหลักสากลอย่างเงี้ยแต่เราเห็นว่านะครับมันมีการข้ามขั้นตอนกันและขณะเดียวกันเนี่ยได้นอกจากข้ามขั้นตอนแล้วเนี่ยมันก็จะพบถึงไอ้การไม่ได้สัดส่วนนะครับของมาตรการที่ใช้เช่นนะฮะผู้ชุมนุมนะก่อเหตุอาจจะเป็นการนะครับรวมตัวกันอย่างเงี้ยฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินแต่ว่าเวลานะครับหน่วยเคลื่อนที่เร็วมาเนี่ยเราก็จะเห็นถึงการใช้กำลังประชิดตัวและบางครั้งนะฮะก็มีการคล้ายๆกับว่าอาจจะแบบพลั้งพลาดไปหรือว่าหนักมือไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะเกิดขึ้นอยู่หรือแม้กระทั่งว่านะครับ ผู้ชุมนุมเนี่ยอาจจะแบบเดินไปมือเปล่าอาจจะมีเพียงแค่แบบอาจจะใช้แบบว่านะฮะอาจจะเป็นประทัดนะฮะดอกไม้ไฟแต่ว่าก็มีการแบบว่าตอบโต้กลับมาด้วยนะฮะแก๊สน้ำตาหรือว่ากระสุนยางอย่างเงี้ยจริงๆแล้วกระสุนยางเนี่ยมันเป็นระดับของการตอบโต้ด้วยแบบคล้ายๆกับว่ามันต้องเป็นคล้ายๆกับนะฮะเอ่ออีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเหมือนจะก่อให้เกิดอันตรายนะครับอาจจะถึงชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมีการใช้กระสุนยางแบบพร่ำเพรื่อมากนะครับนะฮะพร่ำเพรื่อจริงๆดังนั้นเราก็เห็นได้ก็คือว่ามันไม่ได้นะมันข้ามขั้นตอนนะครับแล้วก็ไม่ได้สัดส่วนนะแล้วก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับก็คือ แต่อันนี้เราก็อาจจะเห็นได้ว่านะฮะอะไรที่ทำให้ตัวของทางนะครับคอฝอเนาะเขาแบบตัดสินใจหรือว่าเลือกที่จะใช้มาตรการที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ได้นะครับเอ่อเคารพนะหลักสากลนะครับว่าขั้นตอนเป็นแบบไหนแล้วก็ความสัดส่วนแล้วก็ความสมควรแก่สถานการณ์ของมาตรการเป็นยังไง ส่วนหนึ่งผมเข้าใจว่านะเขามองนะครับเอ่อผู้ชุมนุมกลุ่มนี้แตกต่างไปจากการชุมนุมนะครับของ นักเรียนนิสิตศึกษาที่ผ่านมานะครับคือถ้าเราไปดูในการชุมนุมของนักเรียนนิสิตศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธรรมศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นแบบของจุฬาอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับว่ากลุ่มคนชั้นกลางใช่ไหมลูกหลานคนชั้นกลางหรือพ่อแม่อาจจะเป็นคนชั้นสูงด้วยซ้ำไปกันนั้นหน้าตาขาวๆดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเงี้ยเปรียบเทียบกับนะครับของ นักเรียนนิสิตศึกษาที่ผ่านมานะครับคือถ้าเราไปดูในการชุมนุมของนักเรียนนิสิตศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธรรมศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นแบบของจุฬาอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับว่ากลุ่มคนชั้นกลางใช่ไหมลูกหลานคนชั้นกลางหรือพ่อแม่อาจจะเป็นคนชั้นสูงด้วยซ้ำไปกันนั้นหน้าตาขาวๆดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเงี้ยเปรียบเทียบกับเด็กกลุ่มนี้ก็เหมือนกับอาจจะเป็นเรื่องแบบเด็กเหลือขอนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าส่วนที่แบบว่าไม่สามารถจะแข่งขันหรือว่าเป็นแบบผู้ที่แบบชัยชนะอาจจะเป็นผู้แพ้ในเกมกติกาที่เขาวางเอาไว้อะแล้วแหล่งตัวนี้ก็อาจจะมาจากสถานะครอบครัวที่แบบว่าไม่ค่อยนะฮะดีสักเท่าไหร่นะกลางลงมานะฮะอะไรก็ว่าไปพ่อแม่หาเช้ากินค่ำฉะนั้นในแง่หนึ่งก็ก็รู้สึกว่า นะครับเอ่อเหมือนกับมองคนกลุ่มเหล่านี้เป็นเด็กเหลือขอแล้วคิดว่านะสามารถจะใช้มาตรการอะไรก็ได้แล้วสังคมก็คงจะไม่ยี่ละอะไรเพราะสังคมอาจจะคิดว่าคนเด็กกลุ่มนี้เป็นเหมือนกับสิ่งที่สังคมตัด เสียทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะเขาไม่ได้เป็นมันสมองของประเทศ ไม่ได้กลุ่มที่เป็นแรงงานมีทักษะที่จะขยับนะครับเศรษฐกิจหรือว่าแบบนำ อะไรก็ว่าไปเนาะในทางการเมืองอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยด้วยความตรงเนี้ยนะครับเขาก็เลยผมเข้าใจว่าทำให้การเลือกตัดสินใจที่จะใช้มาตรการที่แบบว่ารุนแรงแล้วก็แบบนักกล้ามขั้นตอนและไม่ได้สัดส่วนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยง่ายเพราะว่ามองเด็กกลุ่มนี้เป็นคล้ายๆกับว่าชายขอบ หรือว่าเป็นส่วนที่แบบไม่สำคัญและสามารถจะตัดทิ้งได้เป็นเด็กเหลือขอซึ่งมันต่างไปจากที่เวลาเขานะครับรับมือกับในส่วนของเด็กที่เป็นแบบอาจจะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีลักษณะที่อาจจะแบบมีการคล้ายๆกับว่านุ่มนวลกว่ามีการเจรจากันมากกว่าแต่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
แล้ววันนี้ทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ได้ออกมาพูดแล้วว่า เอ่อให้ทางเจ้าหน้าที่กฟผคนที่ทำกระทำเองอะเหมือนเขาโยนเนี่ยโยนไม่ยอมรับรับผิดชอบในสิ่งที่กระทำ
อืม
นะครับเอ่อให้กฟผ เอ่อบุคคลนั้น
อืม
และอย่างนี้จะไปฟ้องใครได้อะครับถ้าในเมื่อเขาโยน
นั่นสิคืออันนี้มันเป็นการก็แบบว่าแบบ ผลักภาระมากเลยแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะฮะต่อให้นะครับเอ่อเป็นการกระทำของปัจเจกบุคคลแต่ถือว่าอยู่ในระดับปฏิบัติหน้าที่เนี่ยฮะนะครับมันก็ต้องรับผิดชอบโดยหน่วยงานนะฮะมันไม่สามารถที่จะบอกว่านะครับเป็นความผิดของแบบบุคคลที่คุณต้องไปฟ้องกันเองมันไม่ได้ฮะอันนี้ถือว่าผิดอย่างยิ่งนะครับ
ใช่ ครับผมก็ท้ายนี้ก็อยากให้อาจารย์พูด เอ่ออะไรที่เกี่ยวกับว่าทางรัฐบาลว่าควรจะยังไงครับ
คือผมคิดว่ามันจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรที่ทำให้ไอ้รูปแบบการชุมนุมแบบเนี้ยที่มันประกอบด้วยเด็กกลุ่มเนี้ยมันก่อตัวขึ้นมานะครับเรื่องของเรื่องมันก็คือว่าไอ้การชุมนุมที่ผ่านมาที่นำโดยนะครับกลุ่มชุมนุมขนาดใหญ่ข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยมันไม่เคยได้รับการตอบสนองอะไร และมิหนำซ้ำนะครับก็ทำให้เขาคล้ายกับว่านะฮะกระบวนการอ่อนเปลี้ยลงเช่นการตั้งข้อหาดำเนินคดีบรรดาแกนนำทั้งหลายมันทำให้เด็กกลุ่มนี้เมื่อก่อนนี้อาจจะแบบไม่ได้อยู่ในแถวหน้าหรือว่าเป็นกำลังสำคัญในการเคลื่อนไหวพบว่านะฮะไอแนวทางก่อนหน้ามันตีบตันมันใช้ไม่ได้มันก็เลยอาจจะต้องแบบกลับมาถึงตรงนี้ฮะว่าจะต้องแสดงออกในรูปแบบแบบนี้ครับเป็นการเผชิญหน้ากันมากขึ้นเพราะนะฮะรัฐบาลนะครับนะฮะปิดกั้นแนวทางในการที่จะนะฮะเจรจาต่อรองรวมไปถึงว่าไม่รับฟังข้อเสนอฮะไม่เอาไอ้สิ่งที่ก่อนหน้านั้นเสนอไปพิจารณามันก็เลยทำให้เกิดตรงนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอยากจะให้ทำความเข้าใจตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยและอีกข้อก็คือว่า มันไม่ได้จบโดยง่ายนะฮะต่อให้คล้ายๆกับว่ามันจะเป็นเด็กกลุ่มหนึ่งเนาะแล้วก็แบบมีลักษณะเฉพาะแต่เราจะเห็นได้ว่าเขาอ่ะไม่ได้เป็นคล้ายๆกับว่าลำพังหรือโดดเดี่ยว นะครับเพราะเราจะสังเกตดูนะฮะการชุมนุมในระยะหลังเนี่ยนะครับก็คือว่าเวลาเขาเคลื่อนขบวนไปตรงไหนเนี่ยมันก็จะเห็นถึงการมีคนมาสนับสนุนนะครับยกให้มือให้กำลังใจเป็นส่วนกันเป็นจำนวนมากนะครับอาจจะไม่เหมือนกับตอนสมัยเสื้อแดงด้วยซ้ำไปที่แบบว่าคนกรุงเทพเนี่ยรู้สึกแบบคล้ายๆกับว่าหวาดระแวงนะครับนะฮะเวลาเสื้อแดงบุกเข้ามาแต่นี่เปรียบเทียบกับอันนี้เวลาไปเวนไปตามจุดต่างๆของกรุงเทพคนชูสามนิ้วให้กำลังใจเพียงแต่ว่าคนที่แบบให้กำลังใจเนี่ยอาจจะไม่อยู่ไม่พร้อม นะครับที่จะออกมาร่วม เราไม่อยู่ในสถานะที่จะเข้ามาร่วมลักษณะเช่นนี้ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจมาให้ฉะนั้นนะสิ่งที่เขาเคลื่อนไหวเขาไม่ได้เคลื่อนไหวตามลำพังแต่เขาเหมือนกับได้รับอานัตนะครับหรือว่าการฝากฝังนะครับมาจากคนอีกจำนวนมากในสังคมนะครับให้มาแสดงออกถึงความคับข้องไม่พอใจนะฮะไม่ยินดีที่จะอยู่ภายใต้การนำของรัฐบาลนี้ถึงแม้ว่ารูปแบบที่ผ่านมาจะไม่ได้ผลหรือแบบว่าข้อเรียกร้องจะไม่ได้ไปถึงไหนแต่อย่างน้อยตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆกับว่าตัวบ่งชี้ฮะนะสื่อแสดงให้นะคนที่อยู่ในอำนาจรู้ว่านะครับคนในสังคมส่วนใหญ่ยังไม่ได้ยินดีหรือว่ายังมีความไม่พึงพอใจกับการนำไม่อยากจะอยู่ภายใต้การนำของคุณประยุทธ์
ครับผมครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับยินดีครับ
โอ้